สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเรา Sisterly นะคะ วันนี้ก็เป็นคลิปที่ 3 แล้วของเรานะคะ ก็จะมาสาธิตอะไรเอ่ย
การผูกผ้า คาดหัวกิ๊กเก๋ๆ
โอเคค่ะ วันนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ย
ก็วันนี้นะคะ ก็จากครั้งที่เราไม่เป็นโบไปแล้วใช่ไหมคะเราก็เปลี่ยนแบบบ้างแบบถ้าเบื่อๆอย่างเงี้ยเราก็
ค่ะ
ทำอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เหมือน แค่นี้เอง
ไขว้
ใช่
อ่าฮะ
แล้วก็ผูก เราก็ได้แล้ว
ง่ายนิดเดียวเอง เสร็จแล้วค่ะ <laughs> ง่ายมาก แป๊บเดียว
ใช่ เราก็ต้องจัด ผมอุบาทอุบาทนิดนึง
<laughs>
เสร็จแล้วแค่นี้เอง
โอเค
เนี่ยมันเป็นค่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
นี่ส่วนของคนนี้นะคะ
อันนี้เป็นการผูกโบง่ายๆค่ะ ง่ายมาก
เหมือนผูกโบนักเรียนไปโรงเรียนนะคะ
ใช่ใช่ อันนี้เราใช้ไซส์เล็กสุด
แต่เก๋มาก
เมื่อกี้น้องนุ่นใช้ไซส์อะไรคะผ้า
อันนี้ไซส์กลางค่ะ มีเดียมค่ะ
ใช้ไซส์กลางนะคะ
ใช
อันนี้เป็น่ไซส์พิเศษของเรา เป็นไซส์เล็กมากเลย เป็นโบผูกผม นี่ก็คือ อันนี้ที่นุ่นใช้ผ้าเป็นผ้าอะไรคะ
เป็นผ้า
ผ้าป่าน
ป่าน
<laughs> นี่แบบนี้
<laughs> สับสน
นี่ก็เป็นผ้าป่านเหมือนกัน ก็คือง่ายๆเราผูกโบหลวมๆ ผูกผมหลวมๆนะคะ เสร็จแล้วเราก็ ตลบไขว้กันแค่นี้เองอะคือความจริงไม่ต้องสาธิตก็ได้อะมันง่ายมาก
ใช่
นี่แล้วก็ผูกได้เลยอะค่ะ ผูกเหมือนผูกโบเห็นไหม ผูกโบเสร็จแล้วก็ต้องดึงให้มันกลางๆอย่างเงี้ย ให้มันกลางๆนะดูไม่ค่อยรู้เรื่องอะ
ก็สวยนะ
นี่แค่นี้เองค่ะ
ใช่ ง่ายนิดเดียวเอง
แล้วก็ จัดแต่งหน้าแล้วก็ออกไปข้างนอกได้แล้ว ดูกิ๊บเก๋
ใช่
ก็ สำหรับผู้ที่ดูแล้วสนุกสนานเนาะ อยากจะผูกโบก็เอาไปลองทำดูมันง่ายนิดเดียวเองค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะ มาอุดหนุนผ้าพันคอกับผ้าผูกผมของ Sisterly ด้วยนะคะไปแล้วค่ะ
ค่ะ
แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย